กันว่าดวงล้านตะยีระยานครับ
อันนี้ พอผ่านมา พานกเขาอะไรที่เราเดินผ่านหัวใจสถานเดินผ่านผาสันสำในมีนะมันก็มีหอดแก่พอเราข้ามแค่แค่นั้นก็มองเราผุด <laughs> สำนีมีได้เนี่ยสะพานควมไปวันนกเขาเนี่ย
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ <laughs> มาเลยเด้อพ่อซุปเปอร์ยาวครับ
<laughs> ผมบ่าวโจศักดิ์ครับผมพี่น้องนะครับกราบเจริญสุขสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนที่เขามารับชมช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแนลั
คร บ
ในรายการ
มุ
มุมเมามว
มเมามัว
น
ฟ้อนปันหมอลำเนาะ
<laughs> เอามวนเด้
ฟ้อนหมอลำ
มวนก็ต้องฟ้อนตัวพอ
ฟ้อน
<laughs> ช่วงนี้ช่วงเทศกาลหมอลำเด้
โอ้แต่ว่า
หมอลำเปิดวงไปหลายๆคณะคณะใหญ่ๆเขาเจ้าเปิดเบิดแล้ว
โอ้
คณะซุปเปอร์เหย้าคณะซีเสืออีสานก็เปิดรับงานคือกัน
เปิดไปตะโดดแล้วพอ
ครับผมบ่มีปิด
บ่มีบ่ได้ฮีไว้คือม่อนนี่
<laughs> รับงานตลอด
อยากเลี้ยงม่อนเคยเลี้ยงม่อนบ่
ผมเป็นเด็กน้อยผมเคยได้ไปเก็บม่อนซอยแม่อยู่ ครับเพิ่นก็สิมีกระด้งกระจอคันกระจอนี่ใส่ฝักหลอกรีบเนาะให้มันไข่เอาตัวม่อนไปใส่
บักหลอก เก็บม่อนใส่เก็บม่อนใส่จอ
เก็บ ส่วนกระด้งนี่ม่อนม่อนส่วนกระด้งนี่ม่อนเป็นตัวบ่ทันได้ไข่
ม่อนมันมีนอน หนึ่งนอนสามม่อนฉี่ขนนอนสองนอนสามนอนสี่
แม่น
ถ้านอนสี่มันสิพ่อมันสิเหลียงแล้ว
ครับ มันสีเหลืองแล้วก็
พอเหลียงแล้วก็เจ็บใส่จอ
ย้ายไปใส่กระจอ
ใส่จอแล้วก็เป็นฟักหลอกมันเรียกฟักหลอกเอาลอกฟักหลอกตัวลอกฟักหลอกจาก
สาวหลอก
มันว่าสาวหลอกตัว
ไปยิบดักเดียนี่อันแม่เอาไม้สาวหลอกตีมือปักไปแล้ว <laughs> ม่วนๆเด้
นั่นละนั่นละนั่นสั่น นั่นคือ
บัดนี้กินข้าวหม้อแซ่บๆเด้
แกะดักแด้
หยิบมาแจ๊ปั๊บนะ
ว้าย
แซ่บเลย
จำเจียจังน้อยบัดนี้กับเขาโอ้ยตายขึ้นอย่างเนี้ย
ซุมื้อนี้ก็บ่ยังกันละสาวหลอกยังอยู่กันสิส่วนหน่อย
เพิ่นถามกันนี่
ครับ
ม่อนมึงนอนหยังไรอีห่ามึงมานะว่าต่อมาเอิ้นกัน
ตามกัน
ม่อนกูนอนสาม โอ้ม่อนกูบ่นอนสามนอนสี่คือมึงนี่ม่อนกูนอนดงพะนะ อีห่านี่แหม
เพิ่นอยากชนะหมู่หลาย
นี่นะม่อนกูมานอนดงพะนะ มาเบิ่งนอนสามนอนสี่ดิกูม่อนกูมานอนดง อีห่านี่แหมผู้เฒ่าทั้งผู้ไทยบอกกัน
เอากัน
บ่เนินๆนะ
กันวางสันฮักกันเถอะเด้
ฮักกันเถอะเด้
กันว่าอีหาอีปอบนี่
อีห่ามึงเอ้ย
ฮักกันเถอะเด้
บ่ว่าสิว่ามึงนอนสามนอนสี่คือกูแต่นังมานอนดงว่านี่แหม
คือคนโบราณ
คนโบราณ
นั่นแหละครับผมพี่น้อง บ่าวโจศักดิ์เกิดทันอยู่สาวหลอก
นั่นล่ะแต่ว่าซุมื้ อบ่คือเก่าเว้ย
บ่คือเก่าจังได๋พอ
โอ้แต่กี้คน เขาเจ้าสักลายนี่ผู้เฒ่ากันขาบ่ลายเด้ คันขาบ่ลายผู้สาวบ่มักเด้สมัยก่อน
สิแม่นเท่าใดบุเพราะว่าผมสังเกตแล้วผู้เฒ่ารุ่นเก่านี่มีแต่สักลายเบิดสักเป็นรูปขาเป็นทรงพู้นเด้พอผมคือกันพอยีสู้เป็นทรงเลยเป็นกางเกงเลย
สัก นั่นนั่นคือ ว่ามีหัวยักษ์มันหัวเขาพุ่นแล้ว
เกง ครับแม่น
ใครก็นุ่งผ้าพุ่นแล้ว
แม่นครับ
แก้ออกคือนุ่งผ้านี่มีลาย
ครับเพิ่นสักโอ้นะครับ
ลายมันบ่แม่นลายธรรมดาเด้
บ่แม่นลายธรรมดา
เขาหวานพุ่นนั่น
บ่แม่นลายงามลายแฟชั่นคือซุมื้อนี้
หวาน วายอีเฒ่าหนังหยาบสามารถมีฟันบ่เข้าพุ่นนี้
โอ
บ่แม่นว่าลายซื่อๆงามซื่อๆคือสม่มุตินี่
้ บ ได้เป็นลายงามลายแฟชั่นคือซุมื้อนี้
วายผู้เกจิอาจารย์ผู้สักลายนี่ก็ใส่เหล็กจานพุ่นเนาะ
ครับ
เหล็กจานพุ่นนี่
บริกรรมคาถาไปนำติ
เรียกกำลังทำมัน
ลงวานไปนำ
ยำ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 
นั่น
เหยียบไม่เคียงเด้ สักลายนี่จังห้องของเขาก็
ครับ
ตีนสองข้างเหยียบที่เคียง
ให้หนังมันตึง
ให้หนังมันตึงเลยจับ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 สิบ่เก็บเด้
เออ
หวานจุ่มหวานจุ่มหวานซักจังซักผู้นี้ทำไมต้องสักไล่
ครับผม
ว้าย หลักไล่ หมากัดบ่เขา
โอ้
เขียวงูกับบ่เขาสามารถเป็นนายพงนายพันได้ผู้นี้
พูด ครับ
พุ่น คนมีไล่เขาจะเอาไป พูนขึ้นกงไม้กงไหนไปอยู่ห่างจับสัตว์อยู่กลางดงกลางป่าพุ่น เขี้ยวเขาบ่ได้งูกัดเขาบ่เขาเสียกัดเขาบ่เขาพุ่นเด้
ครับ
จำไหมนั่น
ครับผม
นั่นคือการสักไล่
การสักลายสมัยตะกี้มันขลังอีหลี
สักไล่ได้กี่ดัก สักอย่างเดียวผู้ละคนก็บ่เก็บแห้งก็สักแต่ละภาค
ครับ
พ่อแม่นี่เขียนไว้
เสียเส้นหน้าผาก
นะมะพะทะสามตัวนี่นั่น
ครับผม
เขี้ยวขาด
แก้วคาดนะมะพะทะ
การเป็น นะมะพะทะเป็นทหารก็ดีสักอย่างนี้ก็ดีหมดผู้ละคนสักไปข้อนี่
ครับผม
พ่อแม่
เอาไปข้อเนี่ย
นะมะพะทะเนี่ยพ่อแม่
ครับผม นะมะพะทะนี่คือพ่อแม่
พ่อแม่ มากกับแม่เนาะ
ครับ
พะทะกับพ่อเนาะ
ครับผม
มาบอกใกล้หมอธรรมแท้
นะมะพะทะ นี่คืออันการสักลาย
คือการสักลายสมัยโบราณ
แต่ว่า สมมติสักลายโอ้ย
เอาหลายเปิดร้านรับสักลายเต็มตลาดอยู่
นั่นล่ะลายแดงลายดอกไม้ลายกุหลาบเพิ่น้
โอ ยสีนั่นสีนี่พุ่นแล้วเนาะ
วาย ผู้หญิงก็ว่าอยากอายเด้อสมมติผู้ชายก็ว่าอยากอายเด้อ
ลายน้ำแขนแน่น้ำหน้าเอิกแน่น้ำแอวแน่โอ้ยเอาตะเขาสีสักใส่
น้ำไทย น้ำไทยน้ำนาท้อง
ครับผมสักใส่เป็นแฟชั่น
พอสักใจ ไอ้นี่เมียไปลักสักไล่
เมียไปลักสักลาย
เมียไปลักสักไล่ ยามมาขึ้นมากก็ สิเขาไปหาเมียตัว
อ่า
ไฟแก่ง
เออ
เปิดขึ้น เห็นแต่มังงอดกายตัวอะไรแล้วก็ฟาดเบ็บเบ็บเบ็บเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วตายแล้วไม่ยังมันแมงงอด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  ไล่ข่อยไล่ข่อย
ไล่เอาเมียดิ
เพิ่นสักลายแมงงอดอ่ะ
ไล่แมงงอดอยู่มา ท้องน้อยนี่ไหม
เออยังใส่อยู่ห้องน้อย
ฟาดหมอนตีเบ็บเบ็บเบ็บตายบ่เขาว่าตายตัวมันจะมากัดเมียกูถึงให้แมงงอดนี่เฮ้ย
อ่า
ไล่ข่อยแมงงอดไล่โอ้ยข่อยสั่งมาแมงไหมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บตาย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 เพิ่นอ่ะ นี่สักไล่บ่บอกผัว
สักลายบ่บอกผัว
ใครตัวบ่มีโต เอาหมอนตีใครอยู่
ใครยั่วหมอนตี
เออถ้ามันเอาค้อนตีเว้ยเจ้านี่ท้องสอดได้เด้อ สักอยู่บางนี่เด้บนสายบือ
เออสักใส่บือเด้อ
เออ
เออเพิ่นว่ามันงาม
เพิ่นก็เพิ่นจะเห็นพอเปิดก็เห็นแต่ตัวแมงงอดก่อนตัว
ลายแมงป่อง
แมงป่อง
สกอร์เปียน
โอ้ยเปียงโง่ลงโค้ง
หางงูลงโค้ง
ลงว้ายตัวใหญ่ซ้ำเนี่ย ฟาดเอาฟาดเอาตัว ตอนเมียกูตีเฮ้ยตอน โอ้ยโอ้ยขอสักไล่มาแม่ไม้สักไล่มาแม่ไม้แมงงอดแมงงอดเพิ่น
สักลายบ่บอกผัว
บอกเลยแม่สักไล่ก็ได้ ปาตัวปาตัวปาตัวไปหาสักเทียเด้อปาตัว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  ยันขึ้นว่ายันของข่อยยันได้ไหมพะนะ
ยันก็ยันนะครับ
ยังสิไปเฝ้าต่อกับเมียอยู่
คันคนบ่ยันก็ขึ้นว่าของข่อยมันสิยันได้ไหมสักไล่นี่ไหม เอาก็เมียสองคนหรอกว่า
เออบอกกับเมีย
คนบ่จังนะบอก
กันบ่จังนำดอกติ
คือว่าความลับ
เออ
บ่ใครยังนำแน่หมู่เนี่ย
ซุมื้อเมียเราไปลบไล่ออกไป
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
มันโดนแล้ว
โอ้
บอกว่าแต่พูดแต่พออายุ35 ปีพุ่น
จากไล่บ่บอกผัว
ไล่มาใหม่ตั้งแต่กี้ดำอย่างเดียวเนี่ยบ่มีสีแดงคือมื้อนี้
สีดำอย่างเดียว
สักแท้นี่
ครับ
พูดแต่พร้อมเพื่อนพร้อมเรียนพุ่นไหม
ครับผมแต่อันเพลงอาจารย์เพื่อนพรมแดง
แต่พุ่นละพุ่นละเริ่มมาพุ่นละ
เพียงชึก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 แต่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 พุ่นน่ะ
อีนางนี่แต่พุ่นละ โดนมาสั่น
โอ้โดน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 
นั่นแล้วนั่นแล้ว
โดนกักโดนกัก
โอ้ยบ่เหลือแล้ว
สมบัติตายอยู่เนาะ
เอามันโดนแล้วเนาะ
กำนันผู้นี้เป็น ผู้มีข้วยหลายที่สุด
ครับผม
เลี้ยงข้วยเลี้ยงงัวอยู่ตีนดง ตีนดงที่มี เป็น ตีนเขาที่มันเป็นลาบนะ รถไถลงหญ้าปล่อยงัวปล่อยควายนะ
ครับ ครับตีนเขาตีนดง
มีเสือไว้
โอ้เสือ
เสือโคร่งใหญ่
เสือมากินกล้วย
มากินควายซะแล้ว
ว้าย
โอ้ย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 เอาเสือสมุนอยู่ใส่นะโอ้ยสู้เห็นบ่นั่นน่ะ
เออ
เสือมันมาเป็นใบจำเนี่ยไปเอิ้นนายพรานมาเอิ้นนายพรานมาเร็วเร็วเร็ว มันคำแล้วมันสิออกมาอีกเนี่ยนะมึงว่าหนูวัวกูตายสามตัวเหมือนมันเอาไปกินเหรอ
เออ
ไปเอิ้นนายพรานมา
นั่น
ครับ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 
เออไปเลย
กำนันครับผมจะไปครับ มา นี่จ้องจ้องจ้องเอ้า มันมาตายมาเนี่ยนายพรานโอ้ยคำน่ะเนาะเสือมากินงัวกูเนาะบัดเนาะ ครับครับมาแล้วครับคุณกำลังครับนายพรานมาแล้วครับ ครับเอิ้นผมมาอย่างครับผมมีเรื่องไม่เล่าอย่างครับ
เออ
ผมเมื่อซื้อว่านายพันเนี่ย พ้นลาบครับ
<laughs> ซื้อก้อนถึงอะไรบ้าน
ผ่านพ้นละ
ฮะ เอิ้นผมมาอย่างครับผมมีเรื่องอย่างครับกำนันครับ สิปันนายผมตี หรือสิโอนนายผมตีกำนันครับ นายพานตีเจ้าเนี่ยผมนี่แหละครับซื้อพานครับนายพานครับพ้นลาบครับเนี่ยครับ โอ้ยบักฮามังเอ้ยอันนี้เขาซื้อบ้านนายพานนายพานบักคางหัวขางสัตว์ผมเนี่ยคุณเฮียมอยู่ไปตีนบ้านผมโอ้ครับผมมาแม่นายพานเนี่ยเฮียนนี่นั่นกินหรอก มันคนละนายพานโอ้ เหมือนเป็นคนซื้อพานมัน เสียเลยที่กินข้วยคือเขา เอิ้นผิด
ลูก ลูกน้อง
ลูกน้องก็ซื้อโพด นายพานกับนายพานกักโพดเว้ย
เออบ่ฟังให้ละเอียดซะกัน
ฟังละเอียดนายพานพลหลักไปเลย
เออ
คือว่านายพานกับคนนั้นอยู่ใกล้กันนะ
ครับ
เอิ้นผมมายังครับสิโอนนายผมอยู่ครับมันยังไง คือผมมีเลี้ยงไม่เล่าเนี่ยครับ
เออ
ผมคือไม่ได้ปนไม่ข่าวผมเลยครับกำนันครับ
เออ
โอ้ยบักปอบมันก็ประมาณนายพานนี่ไปพุ่นบักอยู่ตีนบ้านบักมีนางแก้งมีปืนพุ่นออกมาขาเสีย
เออ
โอ้ยผมมาแน่พานนี่สะดอกโอ้ยครับครับครับก็ได้ครับไอ้เอาไหมกลับมายังเสียหัวไปกินคือเอา
กินเรียบร้อยแล้ว
กินมากินแล้วหมดแล้วอ้ว โอ้ยปอบมันเอ้ยบักเสือก็ซื้อโพดปอบมันไงนะไอ้ปัน
ลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ตัวนี้
ตะกี้เสือนะครับ กินดงมันสิมากินคนเด้
แม่นครับ
นี่ผู้พามันนี่เห็นบ่ ทำเสียให้ปากกระบอกสวอน
เออ
อยู่บางทำอีเกียนบ่
แม่นติ
เดี๋ยวที่มีเสียแม่ละอ่อนตัวนึงสิมาโผล่อยู่หน้าจันทร์มือเด้
อยู่หม้องอันปากถ้ำสวนั่น
ปากทำสวอนนั่น
อาๆ
มันออกหันแล้วก็เลยว่าทำเสือเหลืองอยู่นั่น
อื
เห็นเลยไปไกลไปเห็นได้กี่
ม ครับมันสิมาพออยู่หั่นเลย
พอเห็นเลยแต่กินคนน่ะ
โอ้
พวกมันคนน่ะกินแต่กินสัตว์นั่นล่ะ
จอบอะ เออจอบอยู่หั่นเลย
นี่ที่มาของผู้พามัน
ครับผม
ทำเสือเหลืองแล้วก็ ตรงอีเกียนี่
อืม
ทำเกียร์โซ่มือนี่
ครับผม
ทำเกียร์ได้กี่คนนี่หันบ้านนั่นบ้านต่างๆนี่หันไปเอาขี้เกียร์มาใส่เขามันหอดอยู่แพงมา
อื
ขี้เกียร์เอาออกทีละ400
ม
200 ศอกพุ่น
มันไปโฮมอยู่หั่นน่ะ
มันฉี่ใส่หัน
มันฉี่ไว้หั่น
ขี้อะไรปะเนี่ยเอาแต่วันมาวันเขาวันน้ำร้อนนั่นใส่เกียร์หันขี้เกียร์หันมัด
ครับ
ว่าไม่แต่พุ่น100 ปีผ่านมาพุ่นนี่
ป๊าดพู้นน่ะ
100 ปีผ่านมา
ตั้งแต่สมัยพู้น
ขี้เกียร์หลายสุด
ไทบ้านไปเอาอยู่มาใส่นาใส่หยังเลย
เอาขี้เกียร์ เจ้าได้ไปย่างสัตว์พอไปซื้อหน้าไหมเนาะอย่างนั้น
ครับอืม
ว่าไปเอาขี้เกียร์ใส่บัตรพุ่นทำเกียร์พุ่นละพะนะ
เออ
บ้านก็จะโอ้ยเอาเกียร์แก่มาบัตรโอ้ยเอ็ดอาดเอ็ดอาดแก่เขาบ้านขี้เกียร์ไปบ้านเขางามเลยบัตร
เออ ครับ งามตัวขี้เกียจ
ว้ายขี้เกียจบ้านอะไรบ่ได้เด้
ครับ
บ้านน้อยๆพอดีบ้านไรเข้มตายซ้ำเขา
เอาว่าหลายมัน เข้มตายเออที่ว่าปุ๋ยขี้เกียจว่าซั่น
นี่ล่ะนี่ว่าที่มาของทำเสียกัน
อื มครับ
เสียเนี่ยว้าย ทำไมคนจังย่านเสือ
อืม
ย่านสร้าง
อืม
เถียงหน้าก็ ให้สูงที่สุด
เฮ็ดให้สูงที่สุดเออสำพ่อ
บาน ขึ้นไปแล้วดึงบันไดขึ้นพร้อมนี้
สำพ่อแม่นสมัยแต่กี้แต่ผมเป็นเด็กน้อยเถียงนามีแต่สูงๆล่ะแม่เนาะ
ว้าย
เถียงนาอยู่ป่าปลายดอนอยู่หน้าโคกหน้าดอนหน้าโคกเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเสาสูงๆผมว่าอยู่เอาคือเฮ็ดเถียงนาสูงแท้ว่ะ
สูงสูง สูง สูงมาได้ดึงบันไดมันขึ้นไป้แล้วดึงบันไดขึ้นอย่างเงี้ยพร้อมนี้
โอ ครับ เป็นกล เป็นกลเตรียมการไว้แก้เพราะว่าสัตว์ร้ายมันหลาย
เยี่ยมเลย ว่าถ้าสัตว์หลายคนขี่กระบอ้กกระมวยมากกับบ่กล้าขึ้นเนี่ย
โอ ครับ
บ่ว่าบันไดดึงขึ้นไปแล้ว นี่ก็มีปืนเพิงปืนเก็บหอยไล่ไส้พวกนี้
เออ ครับ คนโบราณนี่
โบราณ
รอบคอบเนาะ
รอบคอบเนี่ย
นะเพิ่นว่ากันไว้ก่อน
นี่แล้วคน
เตรียมการไว้ก่อน
เพราะว่าคนโบราณมันเขารอบคอบมาโดนแล้ว
ครับ
กระด้งอ่ะ
เออ <laughs> โอ้ยอันนั้นรอบคอบ
สารแล้วขึ้น ขอบกระด้งเป็นว่าบุ คนสมือนี่
<laughs>
ขอบกระด้งก็ง่ายเสน่ห์
โอ้ขึ้นยากตัว
สารแล้ววัน
ผมเห็นพอผมเฮ็ดอ่ะ
นี้ มีขอบสองอันนี้
ครับ
สองอัน กว้างเท่ากันนี้
คงใช้กันหนาอัน
บานี่
หนาหลัง
บันเอาตัวนอกบันเอาตัวในมานี่
ในกับนอก อ่า
ขมลงไปปาดเสียงมัดเสียงมัดเสียงมัดปาดปาดไป
ครับ
กระด้งเนี่ยจุ่มน้ำนี่คืนหนึ่งมันยังอ่อนดี
อ่า
เหยียบมันจังลง
ครับ
ขันไม่มีน้ำจ้างกับบ่ลง
อ่างกับบ่ลง
ดวงฟันให้เห็นยาก
เออ
มันมัดยังมัดยังมัดปาดปาด
ครับ ผมเห็นพอผมเฮ็ดอยู่แล้วแต่ผมเป็นเด็กน้อย
คืนกระด้ง คืนกระด้งไว้ก่อน
อืม
ขันผู้ที่สร้างกระด้งมาได้เป็นบ่ได้เมีย
อืมแต่อย่า
บ่ได้เมีย
ครับ
สร้างกระด้งเป็นขึ้นไว้ขึ้นไว้ว่าจะมาเอาไว้มัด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 
โอ้เพิ่นหัดคนปานนั้นเนาะ
ว้าย
ซุมื้อนี้คันว่าจังซั่นเนาะคันว่าสานกระด้งเป็นจังได๋เมียนี่คือสิบ่มีผู้ใดเมียดอกผมว่า
บ่วันนี้ ฟันเสียขั้วเป็นไปล่ะพวกเด็กเขาตามกัน
อาแม่น
ฟันเสียขั้วเป็นไปล่ะเว้ยมึงอ่ะเว้ยมึงฟันเสียขั้วเป็นมาก็เด้อ
เออ
ท่านเปลี่ยนแล้วพ่อโอ้ยมึงยังได้เมียมาจากไหนเนาะ
เออ
เอาเนี่ยปอเนี่ยบนนี้ทีมปอยความเนี่ย
ฝัน
ปานปอเนี่ยลูกเคยไม่บิดไปเลย
ครับ
บิดเก่า
ผมเคยได้ฝันอยู่เป็นเด็กน้อยฝันจึ๊ดจืดจึ๊ดจืดเออ
บ้านไปแล้ว เวลาดึงเนี่ยบ้าน มัน
ครับ
วันนี้มัน
เออ
สามเกี่ยวเนี่ย
เออ
ผู้นี้
เออ
ฟันเตียงนี่ใส่ได้ผู้นี้
จังค่อยเอาลูกเอาเมียได้
ยัง เอาลูกเอาเมียได้ไปเอาเมียได้มึงผู้นี้
อืม อืมสมัยซุมื้อนี้คันแม่นได้เฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้ดอกเมีย
บ่ได้เมีย
<laughs>
นี่คือที่มาของพ่อค้าคุ้ย
ครับอืม
บ่แม่นพ่อค้าคุ้ยคือมือนี้
ครับ
เลี้ยงคุ้ย
เลี้ยง
เนี่ยแต่ว่าเสียบาง10 กว่าตัวเขาเจ้าบ่เสียดาย
เขาจะบ่เสียดายเลย
บ่เสียดาย
อืม
เพราะว่า มันหลาย แล้วก็บ่มีคนกิน
ครับ
ขนาดเสียคาบ เนื้อหนังมาสังกองกันเรื่อยอยู่เขาเจ้าบ่สนใจเลย
เขาจะบ่หัวซาเลย
ปล่อยให้มันกินไปเรื่อยมันจะไม่กินตัวอื่น
เออคือสละให้มันไป
มันสิไม่กินตอนนั้นยืดสั้นนั่น
อา
เสียมันเสียน้อยได้เสียนั่น
คือกิน
ว้าย
มันมากินอยู่บ่เบิด
เลี้ยวไปนี่เห็นเสียกินอยู่ไสเขาก็ย่านคนเทียงหน้าพุ่น
ครับ อืม
เทียงหน้าสูงพุ่น
ครับ
ขึ้นมาเขาก็ยิ่งรถ
เออ
นั่นคือนั่น คนละเย็นไปอยู่ห่าง เห็นห่างบ่
ไปอยู่ ห่าง
อยู่ดง ล้านเนี่ย อ้ายนี่ไปอยู่ห่าง
ห่างคือห่างเส้นทันบิ๊กซีโลตัสนี่บ่
บ่พูดหรอ โอ้ยมันเป็นห่างนั้นห่างสิยิ่งสัตว์พูดหรอ ขึ้นกงไม้พูดหรอ
โอ้เฮ็ดเพิ่นเอิ้นว่าเป็นห่าง
กงไม้เราไม่ไกลเป็นตั้งทั้งกงไม้พูดหรอ
เอาไม้กายเป็นริ้วเป็นริ้วอยู่เทิงต้นไม้
ขึ้นตั้งไม้พูดหรอ
เอิ้นว่าห่างพี่น้องบ่แม่นห่างบิ๊กซีโลตัส
โอ้
เส้นทันเด้บ่แม่นเด้
ตอกถ้อยขึ้นไปนั่งกงไม้พูดหรอ
นั่งห่าง
นั่งห่างบัดนี้หมูเมียนยังจะมาลงมาเห็นหมด
ลงเหลียวลงมาสิเห็นเลย
เห็นหมดเลย ผีแก่เด้
ครับ
คนว่าคน บอกเมียไว้ เจ้าอย่าไปหาข่อยเป็นได้ขาด ผีเนี่ยมันนี่ปลอมเพศมาเด้ ลองเพศเป็นเมียมาเด้
ครับ
ไอ้ไปก่อนตายหาคนแล้ว
โอ้มองเนี่ย
มองเนี่ยน้องล้านนี่แหละ
ว้าย
บอกไม่สิมันเป็นมันมาก พ่อยนางผู้นี้
เอิ้นน่ะ
เอิ้นพ่อยนาง ลงมาแต่แม่เจ้าบอกลูกอยู่บนลงมาบ่ได้เด้เนี่ยมาบักทิศยังปุจังบ่เด้
เอิ้นลงมา
ลงมาเสียขาบคอตาย
เสียสมิงตัวนั้น
ตาย มันเป็นผีอ่ะผีแก่
แปลงร่างมาเป็นคน
แปลงร่างมา
อู้
ลงมามันไอ้สองก็ไปอีกเอิ้นถึงกันนี่ล่ะ
เอิ้นถึงกันอีก
บักลามึงยังพอมึงบ่สบายมึงจะไปยังวันนี้ลงมา คาบคออีก
ลงมาอีกคาบอีก
นี่ บักสามไปเนาะ มากัน มาคือกันไปนี่ละพอยนั่งกันละ
มาคือก็ เอิ้น
ให้มา
ตีเอิ้นคือเอา
เอิ้นมันก็กัน มากัน ฮึ่มปืนเพิ่ง
ยิงเลย
ไล่พาดก่อน กินอยู่สามบ้านกับมึงหมดเสียตัวนั้น
เสียตัวเนี่ย ป้า
ยิ่งไปกินทีเดียวเนี่ย
ยิ่งไปกินเลยลากเขาหมดเลย
ลากเลย
เอิ้นเขามาหาหมดเลย แต่หันมันมีอย่างเทียเลย
ทหารหายไปเลย
หายไปเลยแม่นั่งมันมีเลย พุ่นฤทธิ์มันกันครับบ่
ป้าด
นั่นคือของบ่เสียจะรูปดูเด่น
มันมาจากไหนเสียสมิงมาเนี่ย
เอาว่ามันเสียเนี่ยมีผีเจ้าผีจอมมีนี่เนาะ คือขนาดปวกนี่มีแม่ปวกเนาะ ในดวงก็ต้องมีแม่ผีได้เหรอแม่ผีได้
ครับ
โอ้ยเรื่องจริงได้นี่ สามารถแปลงเพศสมัยดิดได้หมดมาท่าน สมัยก่อนมีฟันมาเขามันจะมีเนาะ
เห็นแต่ในหนังแล้วเขาซุมื้อนี่
อันนี้เขาแสดงน้ำมือซื้อแต่นะของจริงมีเด้อนั่น
เสือสมิงนี่ มีอีหลี
มีเด้อนั่น
โอ
นี่ล่ะ
้
คือแต่ก่อนทำไมเขาเป็นสิ่ง
โอ้ เรื่องนี้เป็นตาย้านพี่น้อง
ที่เรื่องจริงเนี่ยเป็นตายานแต่เป็นเรื่องจริงเนี่ย
เรื่องเป็นตาย้านเด้เรื่องนี้ บ่แม่นเรื่องเป็นตาหัว
ลงมาเนี่ยแต่หันมาบอกโอ้ยสนุกกินสัตว์บัน พญาเพิ่นไปแล้ว
เสือสมิงบักนั่นจัดการแล้ว
ลงมาแล้วมาบวงสรวงไอ้เนี่ย ว่าไม่ได้กินสิ่งมาบวงสรวงเว่าเจ้าเที่ยวตั้งจุดธูปจุดเทียนมาเว่าเจ้าหันไปวาย
ครับ
มาสาวไห้สาวบ้าแปลนเป็นดวงล้านเป็นคนมาเท่าสมมือเนี่ยนี่บ่สมมือมีดวงล้านเนี่ยล่ะ
บ่มีแล้วมีแต่ซื่อ
นั่นแล้วแต่สิ
กันว่าดวงล้านตะยีระยานคัก
อันนี้ พอผ่านมา พานกเขาอะไรที่เราเดินผ่านหัวใจสถานเดินผ่านผาสันสำในมีนะมันก็มีหอดแก่พอเราข้ามแค่นั่นก็มองเราผุด ซ้ำนี่มีได้เนี่ยสะพานควมไปพระนกเขาเนี่ย
เออพอเฮาขามแช
แค่มันหลาย
แชนั่นก็มองเฮา
มองเขา พอเป็นเบาเนาะ
เออ
ไม่สามลำเนี่ยกายซื่อนี่
ครับ
รถไตไปเนี่ยเอา
เออ
ในย่านบ่เอา
โอ้
สะพานน่ะ
สะพาน
สะพานไม่เด้ ตอนพอเป็นเบ้าอ่ะ
ไม่สามลำพอละติ
สามลำผมลองไปนั่นสามมันรถไตไปนั่น
เออ
ความ ซ้ำนี่มีนี่แหละ
ครับ
มันก็มีฮอดเชียนี่แหละ
เอิ้นว่าซ้ำดีหมี
ซ้ำดีหมี
ซุมื้อนี่ก็ยังอยู่
ยังอยู่แต่ว่าเป็นสะพาน
เป็นเขียน ซ้ำดีหมีคือเก่าแต่ว่าเป็นขามสะพานแล้ว
เป็น ระหว่างแดนระหว่างแดน ชุมแพกับพระนครกันล่ะ
อืม
ผู้ละคนว่าพระนครของชุมแพว่าแม่นเนี่ยของขอนแก่นเนี่ย พระนครเนี่ย
เป็น
ขอนแก่นเนี่ย
ของแก่น
เออ
เออ
นั่นมันผู้กระดึงนี่มันของเนื้ออย่างแม่นดู
ครับผู้ดึงยังเป็นของเมืองเลยพระนครนี่ขึ้นจังหวัดขอนแก่น
บ้านอายนี่เฮ็ดไสยศาสตร์
ครับ
นี่ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์
ว้ายเฮ็ดของขลังตัว
โอ้
คนโบยมาไสยศาสตร์ สื่อผู้ละผืนสองผืนว่าขาดสาย ผืนดีผืนซัวไอ้เนี่ย
ไสยศาสตร์เวทมนต์แหม
บ่ศาสตร์นอนนอนนี่แม่ ซอยปืนให้ตำสั่นคือไสยอะ ไสยศาสตร์
บ่แม่นอักขระของขลังเวทมนต์
โอ้โหไสยศาสตร์นี่เลย ของขลังก็มีไสยศาสตร์ของขลังก็มี ของขลังเราก็สารซุ่มน้ำมันนะ มาโอ้ยขายดีนี่ไสยศาสตร์ของพ่อนี่ เอาอยากได้ของขลังนี่เอาซุ่มไปเลยนั่นของขลังน่ะนี่ไสยศาสตร์ก็เอาศาสตร์ไปเลยไปนอนไปนอนนี่แหละของพ่อไม่ใช่ละ ไสยศาสตร์กับพ่อก็ใส่อยู่สิละใส่เห็ดฟืมแล้วก็ใส่มาเห็ดฟืมแล้วก็นี่เรามาซอยฟืมละตำศาสตร์นี่ละนี่ละไสยศาสตร์
เออ
ของขลังนี่ก็ซุ่มนี่ละนี่สารนี่เนี่ยซุ่มเนี่ยซุ่มไม้ไผ่เดี๋ยวไปขังไก่ได้เด้อเอานี่ละไสยศาสตร์ไปเท่านั้นละ เบิ่งเอานี่ละไสยศาสตร์อะ ของขลังอ่ะเยอะเอา บอกเสยเลย ขายดี
โอ้
ขายดีบ่ขายดีบ่ นี่ดีมาก
เออ
นั่นล่ะ
ดีมากของไสยศาสตร์
แล้วแต่ท่านผู้ชมที่รักและเคารพยังบอกไปสิเด้เนาะ บอกไปมั่วหัวมวนก็มีของแท้ของขลัง
ครับผม
มีหมดเด้
มีสาระเข้าไปนำมีคติธรรมสอดแทรกเข้าไปนำพี่น้องฟังดีๆก็มีสาระมีข้อคิดคือกัน
เพราะว่าแนว
ฟังไปม่วนไป
แนวใดพอย่อผ่านมาพอย่อจังเว้าเด้
ครับแม่น
พอย่อมันธรรมดาเด้
ครับผม บ่เป็นธรรมดา
คนก็คักกันเด้
คน <laughs> กับคนนั่นล่ะ
0 7เกิดโดนพร้อม
เว้าเรื่องภูผาม่านบ่ เราเว้าเรื่องนี้เราช้ำใจเด้ เรามีนาอยู่ภูผาม่าน ตอนนั้นพี่ไปร้องเพลงอยู่จันทบุรี
ครับ
เลยขึ้นมาหาครูบาอาจารย์นะ มาถามไทบ้านว่า อันพ่อเหย้าเราอยู่บ่ ว่าบ่ อันเราเป็น อบต. เด้พ่อเหย้าอะ
เป็น อบต. อยู่ยุคนึง
เราไปอยู่นาเราอยู่ภูผาม่านบัดน่ะ บัดนี้เราซื้อเท่าไหร่บ่ ซื้อน้อยๆ เองเด้ เราขายได้กำไรแบบครึ่งต่อครึ่งบัดนี้
12 ไร่
12 ไร่ บัดนี้ซื้อมื้อเท่าไหร่ราคาบ่
เดี๋ยวนี้เขาขาย 30 ล้าน ซ้ำใจ
ช้ำใจเลยเรียก
โอ้ย พอขาย 270,000
270,000
ว่าได้หลายแล้ว
ว่าได้หลายแล้ว
พอซื้อแสนเดียวนี่เนี่ย
กำไรไก่ครึ่ง
ได้ครึ่งแล้วบ้าน บ้านเขามาขาย 30 ล้านเดียว
เดี๋ยวเนี่ย
กันบอกเรื่องภูผาม่านมันช้ำใจเลยเนี่ย
เป็นวิวมองแล้วมองเขาไกลไปก็มาทางดำมาแล้ว ที่เราเห็นพ่อมาทางงามนั่นที่พ่อด้วยนั่น
อุ้ย เสียดายเนาะ
เสียดาย เขาขาดทุนมันมียังวะ
การติดทุกวันนี่
เอาแล้วครับ นี่คือแบบเป็นอุทาตั้ง
อุทาหรณ์ อุ้ย อุทาตั้ง
อุทาหรณ์เขาว่าหลายแล้ว
โอ้ เขาว่าหลายแล้ว
ไก่มีหอนมีตั้งเนี่ย
ไก่มีหอนมีตั้ง ตั้งพอ เอาอุทาตั้งกับอุทาตั้ง
ขอท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อ มาฟังพ่อเหย้าเว้าแล้วก็เป็นสาระบ้าง เป็นมีคติเตือนใจบ้าง ก็ให้ท่านผู้ชมตีตองการเว้าการจา บางทีมันพลาดมันพลั้งก็อโหสิกรรม อโหอภัยให้แก่ผู้เว้าผู้จาโดยทั้งสองพ่อลูกนี่ละ มื้อนี้ขอท่านมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดได้สมมุ่งแม่งปรารถนาเด้อ มีเงินร้อยได้เป็นเงินล้าน เด้อ มื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ